ดอยมูเซอใหม่ อืม
ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมา ชมเส้นทางเนาะช่วงตากตากไปแม่สอดนะครับ ตากไปแม่สอด เนาะทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสอง แผ่นดินหมายเลขสิบสอง ช่วง ตลาดมูเซอร์ใหม่นะครับพอตลาดมูเซอร์ใหม่ก็สิพาพี่พาน้องแวะเข้าไปชมจะข้าวไปเบิ่ง เบิ่งจักหน่อยนะครับว่า เป็นจั่งใดเนาะมาแล้วก็แวะเข้าไปเบิ่งว่าของซื้อของขายของอยู่ของกินมันถูกมันแพงส่ำใด เนาะ พาพี่พาน้องไปเบิ่งกัน ว่าของเขามันหลายบ่อยู่เทิงดอยเทิงเขา แบบนี้ มันสิมีอิหยังขายแหน่ เนาะพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองนี่ก็จริงๆแล้วพุ่นน่ะเริ่มตั้งแต่ มุกดาหารเนาะสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหาร มาสิ้นสุดอยู่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สะพานมิตรภาพไทยพม่าแห่งที่สองคือกัน นะครับ ครับเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่มีความยาวนะครับแต่ภาคเหนือ ภาคเหนือ เนาะฮอดภาคอีสานฮอดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เนาะถนนนี้ก็เอิ้นว่าเป็นถนนอินโดจีนนะครับถนนอินโดจีน เป็นหยังคือเอิ้นอินโดจีนนะครับ มันเป็นการเชื่อม การเชื่อมเส้นทางนะครับระหว่าง อ่า ระหว่าง อ่าทะเลอันดามันนะครับทะเลอันดามันกับทะเลจีนใต้ เนาะทะเลอันดามันกับทะเลจีนใต้เชื่อมไปจังไดนะครับว่า มันเชื่อมมาแต่พุ่นนะครับประเทศพม่า เนาะทะเลอันดามันประเทศพม่ามันก็บ่รู้ว่าขึ้นแถวใดหรอกผมบ่เคยไปเที่ย เนาะก็ไปสอดออก สอดออกจังหวัดมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร ไปสะหวันนะเขตสะหวันนะเขตก็สิ เลยไปเวียดนามเวียดนามบ่รู้ว่าไปสอดออก จังหวัดใดของ จังไอ้ของประเทศเวียดนามนะครับ เขาเลยเอิ้นว่า อินโดจีนนะครับ ช่วงแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ ถนน มีความ กว้างนะครับกว้างสามเลน สามเลนสี่เลนนะครับเป็นช่วงที่รถบรรทุกวิ่งหลายที่สุดนะครับ รถบรรทุกบางคันเนี่ยสิแล่นแซขวา ถ้าแล่นแซขวาเนี่ยเราต้องเข้าใจว่า คันนี้บ่แม่นบ่แม่นคนไทยขับ และก็บ่แม่นรถที่ ที่จดทะเบียนในไทยนะครับอาจจะเป็นรถ พม่า เนาะเพราะเขาเคยแล่นขวา มานี่เขาก็แล่นขวาคือเก่านะครับถ้าเขาสิแซงก็ต้องเบิ่งเบิ่งจังหวะนะครับ เบิ่งจังหวะว่า สิแซงได้บ่แซงขวา ส่วนมากสิ มาแถวนี้ส่วนมากสิได้สิได้แซงซ้ายพี่น้อง บ่ใครได้แซงขวา เนาะ ต้องทำใจนะครับเพราะว่า คนมันหลากหลายคนขับรถบรรทุกมันหลากหลาย เชื้อชาติ ห่างเทียสามขั้นเลี่ยงหน้ากระดานไปเลยก็มีนะครับเส้นนี้ นะครับถือว่าเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับที่อันตรายที่สุด นะครับถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ย ถือว่าอันตรายมากๆนะครับแต่ช่วงหน้า ช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวนี่บ่เท่าใดนะครับอุบัติเหตุบ่ค่อยเกิด แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนอุบัติเหตุเกิดบ่อยที่สุด นะครับ เกิดว่ามันสิทุกๆช่วงสิบกิโลนะครับ หน้าฝนเนี่ย นะครับ
Give it to me like.
กะใกล้สิฮอดตลาด มูเซอร์ใหม่แล้วนะครับตลาดดอยมูเซอร์ใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องแวะเข้าไป นะครับไปเบิ่ง นะครับข้างทางเข้าตลาดก็บ่มันธรรมดาพี่น้อง หลุม บักใหญ่นะครับรถเต็มตลาดตะลี่ทั้งหมด นะครับหลุมก็หลุมบักคักนะครับ บ่แม่นทางเข้าออกง่ายๆนะครับหาหม้องจอดรถก็ยากพี่น้อง คันมันเคยมาเคยผ่านประจำนี่ บ่บ่บ่จอดบ่แวะเข้ามาซ้ำนะครับ เนี่ยโชคดีได้หม้องจอด เนาะ จริงๆแล้วหาหม้องจอดบ่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวพาลงตลาดจักหน่อยพี่น้อง ครับก็ต้องบอกว่ามีทุกอย่างนะครับมีทุกอย่าง ที่พื้นราบเรามี มีทุกอย่างที่พื้นราบเราบ่มี เนาะหลายอย่าง ที่ปลูกได้เฉพาะเมืองหนาวที่ปลูกได้เฉพาะ เทิงเขา เนาะ ก็ราคาก็ต่อรองเอานะครับ บ่มีอิหยังตายตัว เนาะสิถูกสิแพงขึ้นอยู่กับเราคุยกันคุยกันรู้เรื่องได้ถูกถูก คุยกันบ่รู้เรื่องก็แพง นะครับเบิ่งนะครับเบิ่งมีครบทุกอย่างพี่น้อง
ผักรวมผักรวม
บัวหิมะก็ให้ยี่สิบ บัวหิมะโลละยี่สิบบาท อันนี้มันแก่จากที่มันคาต้นมันเปลี่ยนสีมาอย่างนี้เลยพี่รอแค่วันสองวันก็สุกแล้ว
พริกก็มีให้สิ
แบบ ห้าสิบ
มาสามกรัมห้าสิบจ้า
ขิงเยอะแยะเนาะขิงเนาะ ขิงนี่หลาย น้ำผึ้งเดือนห้าเดือนมันเดือนใดล่ะเนี่ย อะไร กิโลร้อย
ชิมได้นะคะพี่ หวานหวานเลยนะครับนี่ครับลองเข้ามาชิมดู หลายเม็ดนะพี่สาวเนี่ยครับลองชิมดูได้ครับ
อะโวคาโดกิโลร้อย
อ่ะแค่หมูหมูหวานนะครับพี่
โอ้หัวหมูไหมโคตรจะ
แต่บัวใหญ่นี่ยังไม่มี ใส่ลูกหนึ่งจ้ะ
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวก็มี แต่หนูเอากลับกรุงเทพไม่ได้เพราะว่ากลับ แบกโน้ตบุ๊กมาหลังจะหักแล้วแบกกลับด้วย